สวัสดีครับช่อง P Sport อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมีความน่ารักของการแข่งขันวอลเลย์บอลมาฝากนะครับ สุพรีมนะครับ ตบ สาม เมตรนะครับ อัดเข้าใส่อัชราพร แล้วก็กระเด็นออกไปนะครับ นี่ก็เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลประชาชนกระหว่างสุพรีมชลบุรีอีเทคนะครับกับ พี เอ ศรีสะเกษ และเมื่อ ตบอัดแล้วนะครับมารยาทของคนไทยก็คือยกมือขอโทษนะครับ นี่ความน่ารักของนักกีฬาไทย อันนี้อัชราพรก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับ อีกลูกหนึ่งครับ บุ๋มบิ๋มครับตบอัดเข้าไป ลูกนี้เทคสูงมากนะครับ แล้วก็อัดเต็มเต็ม บอลกระเด็นออกไป บุ๋มบิ๋มก็ ยกมือขอโทษเหมือนกันนะครับ นี่ความน่ารักของนักกีฬาไทยอย่างที่บอก